เตือนภัยโปรดระวังมิจฉาชีพ สินค้าคุณภาพจากนิวซีแลนด์ กระแสดีคุณภาพดีก็แน่นอนค่ะ ตามมาด้วยมิจฉาชีพที่ออกมาเยอะแยะมากมายนะปัจจุบันมีเพจปลอมขึ้นมาเป็นร้อยเพจ มีการหยิบเอาสื่อ material ตัวหน้าเมย์เอง แล้วก็ไปสร้างเพจปลอม แจ้งหลอกให้โอนเงิน รวมไปถึงอีกหลากหลายกลยุทธ์รูปแบบมากมาย ก็เลยขออนุญาตประกาศแจ้งเตือนนะคะสำหรับผู้บริโภคทุกท่าน ให้ซื้อตามช่องทางจากบริษัทกำหนดนะคะ นอกนั้นที่เหลือต้องบอกว่าปลอม มิจฉาชีพ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราแจ้งทางตำรวจไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งทางตำรวจไซเบอร์ ทางกองปราบ แล้วก็ทางทีมทนาย มีข่าวที่ผู้บริโภคสอบถามกันมามากมายว่า สินค้าตัวนี้ BioActive Plus Concentrated Liquid Collagen มีโรงงานอื่นผลิตอีกไหมคำตอบคือไม่มีนะคะ BioActive Plus เป็นแบรนด์ Original จากนิวซีแลนด์แล้วก็ควบคุมการผลิตโดย r e v o m e d Group และนิวซีแลนด์มีแค่สองแหล่งที่เหลือไม่มีนะคะ เห็นรูปที่ไหนสินค้าหน้าตาเหมือนกันของปลอมเด้อไม่มีนะคะ ของจริง original มีที่เดียว ตอนนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกกระแสการตอบรับเมย์เองในฐานะส่วนหนึ่งฟันเฟืองหนึ่งเป็น partner ผู้ขับเคลื่อนประเทศไทยก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ และก็มิจฉาชีพหยุดเลย รวมถึงคนลอกเลียนแบบทั้งหลายนะคะ ด้วยความเคารพขอบคุณค่ะ